ขณะที่ทางด้านผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลในเขตพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ เปิดเผยเรื่องของการเปิดจำหน่ายสลาก N สาม หรือว่าสลากสามหลักตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาเพราะว่าประชาชนให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะคะขณะเดียวกันก็มีการเข้ามาสอบถามรายละเอียดเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องโดยแนะนำให้มีการใช้แอปพลิเคชันก็สามารถซื้อสลากกินแบ่ง N สาม ได้เลยค่ะ หลังจากที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะได้เริ่มทดสอบการจำหน่ายสลาก N สาม หรือสลากสามหลักรูปแบบใหม่ใบละ ยี่สิบ บาท ซึ่งเปิดจำหน่ายมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา เพื่อเตรียมออกเลขสำหรับงวดแรกในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ โดยได้ให้สิทธิ์จำหน่ายกับร้านค้าโครงการสลาก แปดสิบ บาทที่เข้าร่วมโครงการก่อน โดยมีประมาณ สี่ร้อย แห่งทั่วประเทศ โดยที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะเพราะว่ามีจุดร้านค้าให้บริการจำหน่ายสลากแบบ N สาม อยู่จำนวน เจ็ด แห่งกระจายอยู่ทั่วพื้นที่ ซึ่งบรรยากาศในช่วงนี้โดยเฉพาะบริเวณแผงค้าสลากหน้าโรงแรมแหลมทองถนนธรรมนูญวิถีใจกลางเมืองหาดใหญ่เพราะว่ามีประชาชนไปเลือกซื้อกันอย่างต่อเนื่อง ทั้งแบบ หก หลักและ สาม หลักที่จำหน่ายผ่านระบบดิจิทัลเชื่อมต่อกับพ่อค้าแม่ค้าที่ได้รับสิทธิ์ในการจำหน่ายโดยมีป้ายสัญลักษณ์แสดงอย่างชัดเจน ด้านแม่ค้าที่จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่าสลาก N สาม ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีจากลูกค้าค่ะส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่ใช้สมาร์ทโฟนได้ทั้งวัยกลางคนและก็คนรุ่นใหม่ โดยมีการค้นหาที่ตั้งของร้านนะคะผ่านแอปเป๋าตังแล้วก็มุ่งมาซื้อที่ร้านทันทีซึ่งลูกค้าหลายคนยังไม่เข้าใจระบบการซื้อร้านก็ต้องคอยให้บริการนะคะแล้วก็อธิบายว่า ให้ลูกค้าเปิดแอปเป๋าตังพร้อมกับการเติมเงินเลือกเมนูสลาก N สาม แล้วก็แจ้งเลขต่อผู้ขายเลขได้เลยนะคะโดยจะมีการเปิดขายเลขนะคะตั้งแต่เลข ศูนย์ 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 ถึง เก้า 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 แล้วก็ใช้แอปเป๋าตังในการสแกน คิว อาร์ Code ชำระเงินผ่านระบบ G Wallet จากนั้นก็จะได้รับเลขใบเสร็จยืนยัน ส่วนหมายเลขที่เลือกไว้ก็จะเด้งเข้าระบบกระเป๋าตังของผู้ซื้อทันทีแต่ทั้งนี้ก็ยังพบว่ามีปัญหาอยู่บ้างเช่นแอปค้างบ้างสลากไม่เข้าระบบบ้างค่ะก็ต้องรีบแจ้งให้ลูกค้าไปติดต่อกับทางธนาคารกรุงไทย ส่วนแม่ค้านะคะบอกว่าก็ต้องมีการแจ้งไปยังสำนักงานสลากเข้าสู่การปรับปรุงระบบนอกจากนี้แม่ค้ายังบอกอีกว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาซื้อสลากแบบ N สาม มีการซื้อสลากดิจิตอลแบบ แอล หก ผ่านแอปเป๋าตังมาแล้วด้วยทำให้สลากหน้าแผงจำหน่ายได้ไม่ค่อยดีมากนักแม่ค้าก็ต้องพยายามอ้อนเชียร์ให้ลูกค้านะคะสนใจสลากหน้าแผงด้วยเพื่อจะได้มีรายได้จากการขายเพิ่มขึ้น ส่วนสลาก N สาม ขณะนี้นะคะอยู่ในช่วงการทดสอบการขายค่ะที่แม่ค้าต้องช่วยสำนักงานสลากโปรโมทสอนวิธีการใช้กับลูกค้าเพื่อหวังว่าอนาคตจะได้ขายอย่างเต็มรูปแบบซึ่งจะทำให้มีรายได้จากส่วนนี้ด้วยซึ่งตอนนี้นะคะก็บอกว่าเป็นการทดลองขายฟรีแต่แม่ค้าก็บอกว่าเต็มใจจะช่วยประชาสัมพันธ์เพราะหลายคนอยากให้โครงการนี้ขายได้ในระยะยาวและยังมีพ่อค้าแม่ค้าที่จำหน่ายสลากอีกหลายเจ้าก็อยากจะเข้าร่วมโครงการนี้ไปฟังเสียงของแม่ค้าที่ขายสลากในพื้นที่หาดใหญ่ค่ะ
อ่าลูกค้า ตอบรับได้ดีมาก ส่วนใหญ่ลูกค้าส่วนใหญ่คือคนที่เล่นมือถือเป็น คนที่ซื้อดิจิตอลเป็น เขาถึงกล้ามาซื้อ อ่า เอ็น สาม ของอาเลียน ที่ที่ที่อ่าที่จะมาซื้อเราจะบอกให้ลูกค้าว่าไปอัปเดตเครื่องก่อน เติมเงินใน G-Wallet ให้เรียบร้อย แล้วถึงจะมาเขียน คีย์ เอ็น สาม เพราะว่าเวลาจำจำนวนจำกัดพอลูกค้าสแกนไปแล้วอะ ระบบของคนขายจะจบลงตะกร้าทันที แต่ว่าของเครื่องลูกค้าน่ะ ถ้ากดไม่เสร็จภายในเวลาที่กำหนด ก็จะไม่เข้าระบบของกองฉลาก เพราะนั้นเพราะนั้นก่อนที่จะบอกให้ลูกค้าทำเนี่ย ให้เขาตรวจสอบเครื่องของเขาเลย ถ้าทำไม่ได้ให้ติดต่อแบงก์กรุงไทยเลยว่าทำไมเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่จะมาซื้อ เอ็น สาม ค่ะ